เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับหน้าโปรไฟล์ Minecraft นะฮะ ในวันนี้เราจะมาสอนวิธีต่างๆ ในการลงเล่นเซิร์ฟ Craft Perfect นะฮะ ก็อย่างอื่นเลยนะฮะ ผมจะสอนทั้งคู่เลยนะว่า Java Edition หรือว่าในคอมเข้ายังไงนะฮะ และ Bedrock หรือว่าในโทรศัพท์เข้ายังไงนะฮะ PE นั่นเองของโทรศัพท์นะฮะ มันเข้าคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ จริงๆก็คือนิดเดียวนะฮะ มาเรามาเริ่มกันที่ Java กันเลยนะฮะ แล้วก็กดสร้างโปรไฟล์ฮะ อันนี้คือของ c u r t Force นะที่ผมใช้ c u r t Force นะฮะ ก็สร้างโปรไฟล์ แล้วก็พิมพ์ชื่อไปอ่ะ MCCPF ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เป็น 2.20.4 นะครับ ปัจจุบันคือเขาอัปเดตให้ 2.20.4 เล่นนะครับผม หรือว่าให้เราเข้ามาดูใน Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างใต้นะฮะ เราเข้ามาดูที่คู่มือเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่กด แล้วก็เราก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ว่าสำหรับ Java เขาใช้เวอร์ชันอะไร เวอร์ชัน2.20.4 แล้วก็ Bedrock ใช้เวอร์ชันอะไรนะฮะ เลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็น Forge Fabric นะฮะ ส่วนผมก็จะเลือกสร้างโปรไฟล์ทั้ง2อย่างเลยนะ ตรงนี้ก็ปกติฮะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน ก็กดสร้างได้เลยนะครับ พอสร้างเสร็จเราก็รอมาโหลดนะครับ อันนี้ก็จะคือเป็นของ Forge นะครับที่ผมเล่น อันนี้ก็คือของ Fabric ที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่นทั้ง2แบบเลย เดี๋ยวเราจะเข้า Forge ให้ดูก่อนละกัน เรามาอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับผม ให้เรากดไปที่ Multiplayer ฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว จริงๆ ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ ให้เรากด Add Server นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เราจำอะไรก็ได้วะ <laughs> ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับที่เราจำได้ ผมก็เหมือนเดิมฮะ MCCPF นะฮะ ส่วน Server Address นะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์หรือไม่เดี๋ยวแปะไว้หน้าจอเลย นี่นะครับ ก็คือ play.mccpf นะฮะ แล้วก็ .win อันนี้คือของ Java นะฮะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ Server Resource Pack นะครับ ให้เราตั้งเป็น Enable ไว้นะฮะ แล้วเราก็กดตกลงได้เลย พอตกลงเสร็จแล้วนะครับ พอหน้าจอนี้ขึ้นนะฮะ ก็คืออันนี้แหละ Server นะครับ เซิร์ฟนี่เวอร์ชันนะครับ 1.20.4 นะครับ limit 300 คน ตอนนี้มีคนเล่น 189 คนนะฮะ peak ๆเลยก็คือคนเล่น 400 คนนะ เอาจริงๆเมื่ออาทิตย์ก่อนคือ 400 คนเลยนะ มาณจุดนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Bedrock ก่อนว่าเข้ายังไงนะฮะ ส่วนของใน Bedrock หรือ PE หรือในโทรศัพท์นะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่ Play ฮะ Play แล้วก็ดูด้านบนขวานะครับ Server เห็นไหม Server ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะ และให้เรามาแท็บด้านซ้ายนะฮะ เลื่อนลงมาล่างสุดจะเห็นคำว่า Add Server นะครับ แล้วก็กดเข้าไป กดที่ Add Server นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู ขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่ตามนี้เลย Server Name คือตั้งอะไรก็ได้เอาที่เราจำได้นะครับ แล้วก็ Server Address อันนี้สำคัญนะครับ ไม่เหมือนกับของ Java นะฮะ ดูดีๆ BG นะครับ bg.mccpf.win นะฮะ พูดง่ายว่าเราจะเปลี่ยนจากคำว่า play ข้างหน้าเป็น bg นะฮะ ส่วนพอร์ตนะครับ 19132 ถ้าผมจำไม่ผิดคือใช้พอร์ตเดิมกับตอน add serve อะเห็นป่ะพอกด add serve มันจะขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน แต่ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ก็ 19132 นะครับ แล้วก็กด save play ได้เลย แล้วก็กดเข้าไป กดจอยเข้าไปเลยฮะ บางทีมันจะถามว่าให้เราติดตั้งน่าจะเป็น Resource Pack นะครับ แล้วก็กดตกลงไป อันนี้กำลัง loading เข้าเกมนะฮะพอเราเข้ามานะครับ เราเข้ามา เราจะยังเดินไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีคนยืนหน้าเราอยู่ อย่างแรกนะครับ เหมือนกันนะ อันนี้ของ Java และของ Bedrock พิมพ์เหมือนกันนะครับ ทับ re วะทับ register นะครับ GISTER REGISTER นะครับ register ก็คือการสมัครนั่นเอง การตั้งรหัสผ่านนะฮะ และให้เรากด space bar หนึ่งทีหรือเว้นวรรคหนึ่งทีครับผม และให้เราตั้งรหัสผ่านสมมติผมตั้งรหัสผ่านเป็น 1 2 3 4 5 6 อ่ะ แล้วก็ space bar อีกหนึ่งทีนะฮะ ขั้นแรกคือการตั้งครับ space bar ขั้นที่ 2 คือการยืนยันรหัสผ่านนั่นเอง 1 2 3 4 5 6 แล้วก็กดตกลงไปนะฮะ ทีนี้ครั้งที่ 2 นะครับ ถ้าเราเข้านะครับ ถ้าเราเข้าเราไม่ต้องกด register นะฮะ เราสมัครไปแล้ว ให้เรากดเป็นทับ login นะครับ login นี่แทน แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ รอบเดียวพอนะครับ การล็อกอินคือใส่รหัสครั้งเดียวนะฮะ ไม่ต้อง space bar แล้วใส่ครั้ง กดตกลงไป ทีนี้เราก็เป็นการล็อกอินแล้วนะฮะ คือสมัคร register รอบเดียวที่เหลือเรากดล็อกอินอย่างเดียวทับล็อกอินนะฮะ แล้วมาดูนี้ฮะ แล้วเราวิ่งมาดูนะครับ มีโหมดอะไรบ้างนะฮะ โหมดมินิเกมหรือเกมรองนะครับ ก็จะมีนี่ Monster Fighting สุดมันนะฮะ ก็คือ Super Smash Mob นั่นเองนะฮะ CSGO นะครับ ยิงปืนลากหัวคมๆนะฮะ Bed War นะครับ ก็คือการทุบเตียงนั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ไปฝั่งนู้นฮะ ฝั่งนี้คือเป็นอีเวนต์เกมนะครับ ก็คือประมาณว่าเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมเราจะสามารถร่วมเข้าได้ที่นี่นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลยถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ ส่วนหลักๆแล้วนะครับ จะมีอยู่ 3 โหมดให้เราเลือกนะครับ One Block นะฮะ Survival นะครับ แล้วก็ Skyblock นั่นเองนะครับผม มา Survival ก่อนละกันนะฮะ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็รอโหลดฮะ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ของที่เขาจะมีแจกแป๊บหนึ่ง ขอตั้งค่าหน้าเมนูก่อนหน้าเมนูค่อนข้างใหญ่ อยู่ตรงนี้นี่เอง เอาให้เล็กๆหน่อย โอเค พอเราเข้ามาในเซิร์ฟนะฮะ เซิร์ฟเขาก็จะแจกของเราเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งมาดูกันว่าคืออะไรบ้างนะครับขวดนะครับ คือมันเป็นลูกกระดาษแต่เป็นของที่เซิร์ฟเขาแจกมานะฮะ ซึ่งฟังก์ชันดีมาก Protection 3 นะครับ Fire Protection 1 นะฮะ แล้วก็ชุดนะครับ ชุดเกราะกางเกง รองเท้านะครับ ที่เขาจะแจกมา ซึ่งซอมบี้ในโลกปกติตีเราไม่ตายแน่นอน <laughs> ไม่ตายนะฮะ อันนี้ก็คืออาวุธนะครับที่เขาจะให้เรามา 2 ชิ้นนะครับผมมีโทเทมคืนชีพ มีไก่นะครับ มีธนู ลูกธนู มีธนู มี pickaxe นะครับ มี shovel มี axe นะครับ แล้วก็หิน protect นะฮะ คือหินเอาไว้กางอาณาเขตสร้างบ้านหรือจับจองพื้นที่สร้างบ้านนะครับ นี่ก็คือลูกี้นะฮะ ก็คือแบบเรียกง่ายๆ ก็คือ rune พลังเสริมของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีใส่เป็นยังไง อย่างแรกนะครับ ทุกคนจะมีนะฮะ server menu ที่เป็นรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ server menu ให้เรากดคลิกขวานะครับผม แล้วก็อย่างแรกเลยไปที่สร้อยกุญแจนะครับ Equipment อันนี้คือหน้าช่องใส่ rune ของเราทั้งหมดนะครับ มีสร้อย มีแหวน มีเหรียญ แล้วก็มีโล่อะไรต่างๆนะครับ ให้เราลากอันนี้เข้าไปใส่เลย คลิกเข้าไปใส่ เราก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นเลยนะครับผม จากที่ฟังก์ชันเขาเขียนมาเลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครทำ server menu หายนะครับ และอยู่ข้างนอกขอพูดตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปดูคำสั่งต่างๆใน server menu ถ้าใครทำ server menu หายนะฮะ และยืนอยู่ข้างนอก อยู่ที่อื่น เฮ้ย จะทำไงดีวะ กดวาร์ปไม่เป็นทำยังไง ให้เรากดทับ spawn นะครับผม spawn spawn ปุ๊บ เราก็จะมาโผล่ตรงจุดเกิดนะครับ และให้เราวิ่งมาตรงนี้ฮะ นี่เมนูเซิร์ฟเวอร์นะครับ คลิกขวาเข้าไป แล้วเขาก็จะให้เซิร์ฟเวอร์เมนูเราคืนมานะครับ ถ้าเราทำหายในกรณีที่เราทำหายนะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไปที่ฟอร์สก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นไม่ถนัดจริงๆใน Bedrock นะฮะ ผมค่อนข้างงงปุ่มนิดนึง กลับมาในฟอร์สนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะดูคำสั่งเมนูก่อนนะครับ ผมเริ่มต้นเลย คือคลิกขวานะครับ ตรงที่รูปนาฬิกา ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกคำสั่งสามารถพิมพ์ในช่องข้อความได้ แค่กด slash นะฮะ แล้วก็กดว้าไปนู่นว้าไปนี่เป็นคำสั่งทั่วไปนะครับ แต่เขารวมคำสั่งที่เราต้องกดพิมพ์มาอยู่ในนาฬิกาอันนี้แล้วฮะ คลิกขวาไป รูปดาวนะครับ 101 นะครับผม แนะแนวเกี่ยวกับเซิร์ฟเบื้องต้นนะครับ วิธีการเล่นและคำสั่งและกฎนะครับผม แล้วก็เข้าไปดูได้เลยคำสั่งหิน protect นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องหิน protect อีกนิดหนึ่งนะฮะคำสั่งที่2นะครับคำสั่งพื้นฐานนะครับวาร์ปไปยังเมืองหลับ CMI spawn set home นู่นนี่นั่นนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะคำสั่งที่3 home zone นะครับ home zone ก็คือเป็นหมู่บ้านจัดสรรนั่นเองนะฮะเป็น home แบบต้องค่อนข้างมีเงินนิดนึงนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ แต่ก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคำสั่งอื่นๆนะครับ เราก็อ่านดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้วิธีการเล่นนะครับ อ่านตึ๊บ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 อ่านไป วิกิเร็วๆนี้ยังไม่มีวิกิกฎของเซิร์ฟนะครับ อันนี้คือต้องอ่านนะ ต้องอ่านนะ แบนนะฮะห้ามใช้จุดอ่อนของเซิร์ฟในการโจมตี หรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับ ห้ามก่อความวุ่นวายในเซิร์ฟเวอร์และโปรแกรมโกงใดๆก็ตามก็คือพูดง่ายว่าแฮกนั่นแหละนะฮะห้ามอ้างว่าตนเองเป็นทีมงานหรือแอดมินเพื่อหลอกลวงผู้อื่นนะครับผม ห้ามหลอกลวงหรือฉ้อโกงผู้อื่นนะครับ ห้ามใช้คำหยาบคายส่อเสียดนะฮะ ห้ามขายของเป็นเงินจริงนอกเกมเด็ดขาดนะครับผม กฎของเซิร์ฟก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สิ่งใด ๆ ที่ไม่มีอยู่ในกฎของเซิร์ฟและรู้ว่ามันผิดมันโกงก็บินเหมือนกันนะ อย่างเช่นขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างการใช้บั๊กเพื่อผลประโยชน์การปั๊มของที่มันไม่มีที่มันเป็นบั๊กอะไรพวกเนี้ยก็ถ้าแอดมินจับได้ก็โดนเหมือนกันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้า Discord ไว้นะครับผม อันนี้คือสำคัญเลยสำหรับคนที่เล่นนะฮะเข้า Discord ไว้ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ข้างในทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skyblock นะฮะ One Block หรือว่า Survival ก็ตามนะครับ เขามีอัปเดตอะไรเขาจะลงไว้ที่นู่นหมดเลยนะฮะ ก็เข้าไปติดตามเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยฮะ มีอะไรก็พิมพ์สอบถามเขาได้นะฮะ แล้วก็นะครับผมสิ่งต่อไปเลยก็คือ เมนู Home นะครับ บ้านตรงนี้จริงๆแล้วมันจะไม่มีนะครับผม จะไม่มีอะไรเลย อันนี้คือตลาดโลกนะฮะ ตลาดโลกก็คือเราสามารถลงของไว้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะ เป็นขั้นตอนไปนะครับ ผมจะไม่ข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวจะงงกัน ตลาดโลกก็คือตรงนี้ฮะ นี่คือจุด spawn ให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับเราจะเจอตลาดโลกนะ <laughs> ตลาดโลกก็คือเป็นของที่ player เอามาลงขายนั่นเองนะฮะ อันนี้ฮะ อันนี้คือตลาดโลกนะครับ แล้วก็จุดขายของ blah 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 นะฮะ นี่ขายผักขายผักฤดูกาลนะครับ ขายไข่นะครับ ขายแร่ เราก็ดูได้นะครับว่าเราสามารถขายหรือซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราซื้อได้นะครับ เราไปดูที่ตรงนี้ฮะ ปุ๊บกดไป เห็นไหมแถบข้างล่างคือการซื้อนะครับ buy เราจะไม่สามารถซื้อได้ขายได้อย่างเดียวนั่นเอง ของที่ซื้อได้นะครับ ก็มาดูตรงนี้ มันจะมีขึ้นคำว่า buy กับ sell เห็นไหมอันนี้คือซื้อได้แล้วก็ขายได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขายแร่ขายบล็อกอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือขายหิน protect นะครับ หิน protect ที่ผมพูดไว้ต้นคลิปนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์จะแจกเรามาอยู่แล้ว 1 ก้อนนะครับ เป็นหิน protect 30คูณ30นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ10คูณ10นะครับ แล้วก็อันนี้50คูณ50นะครับผม ส่วนอื่นต่างๆที่อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ในเว็บฮะ <laughs> ไปดูในเว็บเขาได้ก็เหมือนเดิมนะครับ ติดตามทาง Discord แล้วก็จะมีลิงก์เว็บการซื้อขายอยู่ ไม่ใช่การซื้อขาย การซื้อของในเว็บอยู่ประมาณนั้น อันนี้คือของแจกฟรีนะครับ นี่เราก็มารับได้เลยจริง ๆ คือเริ่มต้นจะมีเยอะหลายช่องนะครับ เราก็รับได้เลย อันนี้คืออะไร torch นะฮะ อาหารแล้วก็นู่นนี่นั่น ตรงนี้ก็คือต้นไม้เป็นต้น seed นะฮะเราก็เก็บไปประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะมีการรีนะครับ เราก็มารับได้เรื่อยๆเลย skill นะครับ นี่ skill ให้เรากด warp list นะฮะ ไปที่คำว่า skill ครับผม นี่ที่เป็นสมุดปุ๊บ ให้เรามาเลือกคลาสตรงนี้ฮะ แต่ละ skill ก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ อย่างผมใช้ Warrior ก็จะเป็นการความแข็งแกร่งโจมตีหนักนะครับ มาดูในส่วนของ Home Zone Home Zone ก็เป็นโซนของการสร้างบ้าน ซึ่งเราต้องซื้อนะครับ ใช่ เราต้องซื้อ เราไปดู <laughs> แท็กก่อน แท็กฉายายังไม่พูดถึงละกันเพชรนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยง นี่คือสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะ นี่คือกิลของเรา quest นะครับ quest ของเราก็คือ นี่ เห็นไหม มันจะมีนำผักฤดูกาลมาให้ฉันหน่อย อะไรประมาณนี้ เป็น quest พวกนี้นะฮะ เราก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผม Warp list นะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะ ส่วน rank เราจะเป็น rank bronze ก็คือฟรีนั่นเอง เราสามารถมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ความสามารถพื้นฐานทั่วไป rank bronze นะฮะ ส่วน silver นะครับ จะใช้ 50 point point นี่เอามาจากไหนฮะ ก็คือเป็นการเติมเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเติมคูณ 2 อยู่ 25 บาทก็บินได้แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ ปิดนู่นปิดนี่ได้ ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ อ่านละเอียดละเอียดนะ เพราะว่ามันเป็นกฎของเซิร์ฟเหมือนกันนะฮะ นี่ก็อ่านได้เลย มียัน ซีนอนนะครับผม 3,000 point ก็ทำได้หลายอย่างมาก ประมาณนั้น มาดูศูนย์รวมของการวาร์ปนะฮะ นี่ อันนี้คือ World 2 นะครับ World 1 ก็คือเป็นซีซั่นเก่านะครับ ซึ่งเราจะไม่เล่นกันแล้วนะฮะ เข้าไปก็จะไม่ค่อยมีอะไรหรอก เข้าได้นะ แต่จะไม่มีอะไร จะไม่เจออะไรเลย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ นี่ World 2 นะฮะ ซึ่งเป็นซีซั่นที่เรากำลังเล่นอยู่ เราก็กดวาร์ปไปได้เลย World 2 ปุ๊บ นี่เราจะมาอยู่ตรงนี้ Shader มาแล้ว ข้อเสียของ shader คืออะไรรู้ไหม ข้อเสียของ shader คือเสื้อแฟชั่นที่ทางเกมเขามี ทางเซิร์ฟเขามีมันจะบั๊กครับผม ใช่ มันจะบั๊ก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นชุดเท่ๆ สวยๆ ตลอดเวลาก็ปิด shader ไว้นะฮะ มา อย่างแรกนะครับ ถ้าเราอยู่ใน protect ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะไม่สามารถทุบบล็อกได้นะครับ จนกว่าจะเลยออกไปนะครับ เราก็เดินออกไปเลย สมมติผมเดินแป๊บหนึ่งนะ สมมติผมเดินออกไปนะครับปุ๊บ อันนี้คือบินได้เพราะว่ามี rank นะฮะ เสียงอะไรวะ <laughs> บินได้เพราะมี rank นะฮะ เราก็ออกมาจากเซิร์ฟprotect เซิร์ฟแล้วนะฮะ เราก็ยังขุดไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ใน protect คนอื่น นี่ขุดได้ นี่ protect คนอื่นนี่ เราก็ไม่สามารถขุดได้นะครับ เปิดก็เปิดไม่ได้นะครับ ต้นไม้ก็ตัดไม่ได้ พื้นก็ทำไม่ได้ เราไม่สามารถขุดอะไรได้เลยนะครับ ซึ่งกล่องข้อความจะบอกนะครับ ว่าเราเข้า protect ใครแล้ว หรือออก protect ใครแล้วนะครับ แม้แต่สัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะฆ่าไม่ได้ เห็นไหมฆ่าไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ใน Protect คนอื่น เราไปที่ Warp นะครับ Nether นะครับ ก็ปกติเลย Nether DN Spawn Spawn ก็คือกลับไปหน้าเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้ฮะเรามาดูในส่วนของโหมดถัดไปก็คือโหมดการฟาร์มหรือการหาของต่างๆนะฮะบอสนะครับผม เดี๋ยวในคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นการฟาร์มนะฮะบอสเราก็จะสามารถวาร์ปไปที่ dungeon mine นะครับผมมีเลเวล mine เลเวล1 2 3 4 5 นะครับผม ตอนนี้ยังมีถึงเลเวล5อยู่นะ แล้วก็ Pigland นะครับ Pigland เพื่อที่จะ ฟาร์มหมู เนื้อหมูเถื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ประมาณนี้อ่ะ ก็คือพวกนี้เลยเป็นดันนั่นเอง เป็น dungeon นั่นเองนะครับผม อันนี้ shop นะฮะ แล้วก็คือเราไปจะวาร์ปไปหน้าร้านค้าหน้า spawn เลย รับของฟรีกาชานะครับ รับของฟรีก็เนี่ยมันวาร์ปได้หมดเลยนะครับ หรือพิมพ์คำสั่งก็ได้นะฮะ กาชาก็คือกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นกล่องสุ่ม สุ่มของนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วน ข้างในก็มีนะฮะ ข้างในก็จะเป็น warp donate นะครับ ก็อันนี้คืออันใหม่เลยล่าสุดเลย Starlight นะฮะ Starlight Helmet นี่เท่มาก ครับ ของพวกนี้ก็สามารถหาซื้อกุญแจได้ในเว็บนะฮะ นี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลือกดูได้เลยนะครับ ก็จะมีชั้น 2 ด้วยนะฮะ warp ถัดไปนะครับก็เป็นskill ก็ที่เราไปเลือก skill เลือกคลาสเมื่อกี้เลย warp สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะฮะว่าเราสามารถจับสัตว์เลี้ยงได้ยังไงนะฮะให้พิมพ์คำสั่งนี้นะฮะจับสัตว์เลี้ยงทุกครั้ง หากคุณมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วกรุณาเก็บเข้าคลังก่อนเพสโตนะฮะ สัตว์เลี้ยงสามารถจับได้มีเอฟเฟกต์พิเศษบนหัวนะฮะเอฟเฟกต์พิเศษบนหัวคืออะไรน่ะเห็นไหมเอฟเฟกต์พิเศษบนหัว หลังจากนั้นนำเชือกอันนี้ฮะมาตี monster ไปตี monster ที่ต้องการจน HP หมดนะครับ ไม่สามารถจับม็อบใน spawn หรือใน dungeon ได้ วิธีขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ตามนี้เลยมาอ่านได้เลยนะครับ นี่คือร้านค้าสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ร้านขายสัตว์เลี้ยงออเพชรนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ Baby Shop นะครับ ซื้อได้เลย ราคาค่อนข้างสูงนะ มาสู่ดูในส่วนของถัดไปนะฮะปลานลานปลานเนาะลานประลอง PVP เอาจริง ๆ อันนี้คือเป็นครั้งแรกกับการเข้ามาที่ลานประลองของผมเลยนะ ออกดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาตี ตกปลาฮะ ตกปลาเราจะยังไม่มีเบ็ดนะครับผม วิธีการทำยังไง นี่ warp ตกปลานะครับผม warp ตกปลาก็ทุกๆ1 ทุ่มนะฮะจะมีกิจกรรมตกปลาเรามาอ่านป้ายตรงนี้กันเลยก็ได้นะครับ กิจกรรมตกปลานะครับ กิจกรรมตกปลาจะเริ่มทุกๆวันนะฮะเวลา1 ทุ่ม วิธีเข้าร่วมแค่เพียงตกปลาที่ ที่ไหนก็ได้นะครับในบริเวณในระยะเวลากิจกรรม ภายในระยะเวลากิจกรรมนั่นเอง ก็รางวัลนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะฮะส่วนคนที่ไม่ได้ 3 อันดับแรกนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ เราจะได้เงินได้ XP ได้อัญมณีกิจกรรมได้หินตีบวกและได้ point เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะได้น้อยกว่าคนที่ติด top เนาะปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้อัญมณีหินกิจกรรมมา แล้วก็สามารถสะสมมาแลกได้เลยนะครับแลกของตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็สามารถเอามาบวกเพิ่มได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปถัดไปแล้วกันของพวกนี้นะครับ นี่ก็สามารถเอาปลาเพื่อมาแลกปลาเขียวปลาเขียวพระอินทร์เอา10ปลาเขียวพระอินทร์เพื่อมาแลกเบ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็พยายามเล่นๆหน่อยแล้วกัน เกมมันต้องฟาร์มนะครับ อันนี้ก็คือรับ quest นะครับ รับ quest แล้วก็ตกปลาได้ประมาณนั้นมาดูในส่วนของถัดไปนะฮะ warp guild นะฮะกิลจะเป็นตามนี้เลยกิลก็เลเวล1ราคา นี่ อันนี้คือก็เราสามารถสร้างกิลได้นะฮะ ให้เพื่อนมาอยู่กิลด้วย แต่ผมไม่ได้สร้างเพราะว่าผมเล่นกันแค่ 3 คนเอง เป็นคำสั่งกิลนะฮะ แล้วก็มาอ่านได้เลยนะครับผม ส่วนของ warp farmland เริ่มต้นก็มาตรงนี้เลยนะฮะมันมีคนทิ้งทองไว้ด้วยเก็บ แล้วก็สามารถหาข้าวได้นะฮะตรงนี้ หาข้าวไปก่อนปุ๊บหรือเอาไปปลูกก็ได้ เอามากินก็ได้ หรือจะเอาไปขายก็ได้ฮะ แล้วก็ขั้นถัดไปนะครับ Animal Land นะครับ ก็คือตีสัตว์นั่นเอง มาหาเนื้อ มาหาเนื้อ มาหาหนัง มาหาเนื้อกิน ประมาณนี้ คือหน้าเซิร์ฟเราก็จะมีของฟรีให้ <laughs> กิจกรรมอีเวนต์ตีมังกรนะฮะ ก็คือเป็นกิจกรรมทุกๆวันเวลา3 ทุ่มนะครับ ตีมังกรบอสนะฮะ เราจะได้ของอีเวนต์มาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เอาของอีเวนต์ไปแลกนะฮะ ของอีเวนต์อยู่ตรงไหนนะครับ ไปที่ Blacksmith นะครับ พออยู่หน้า Blacksmith ให้เรามาทางนี้นะฮะ นั่นอยู่นั่นนั่นเอง นี่ปุ๊บ เราก็อันนี้คือเราสิ่งที่เราจะได้จากอีเวนต์ตีมังกรนะครับ เราก็จะได้มาเราก็เก็บ Eye of Ender มาแลกได้นะครับ นี่ แล้วก็เอามาตีบวกได้เป็นระดับ 10 ตรงนี้ก็เหมือนกันมีของให้แลกนะฮะ ข้างในก็เช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของวาร์ปต่างๆนะครับ โอเค วิธีการใช้คำสั่งวาร์ปเมนูเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกวิธีการเริ่มต้นไปตีมอนไปทำนู่นทำนี่กันนะครับผมว่าเริ่มต้นยังไงถึงจะง่ายนะครับ แล้วก็หาของยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับทำ quest ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะผมเริ่มหาเงินจากตรงไหนนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกผักพิเศษปลูกผักฤดูกาลทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายนะฮะ เจอกันครับ
Ooh, yeah. If there's one thing I need from you, can you come?